ฮุนไดถ้าเป็น เอช วัน แต่ก่อนนะปุ่มกดประตูจะอยู่ด้านข้างใต้คอนโซลนะครับใต้พวงมาลัยแต่รุ่นใหม่นี้เป็นนะเป็นประตูอยู่ข้างบน และประตูเปิดได้นิ่มครับ เหมือนอันผาดเวลไฟพูดง่ายว่าไม่ได้แตกต่างเลย รูปลักษณ์ภายนอกเหมือนดัง ที่เราเห็นนะครับ รูปทรงก็อาจจะดูล้ำยุคนิดนึงนะฮะ ไฟหน้าอยู่ด้านล่างนะครับด้านบนจะเป็นไฟที่คาดยาวเลยเป็น daytime running light นะฮะมีกล้องหน้า กล้องข้างกล้องหลังกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับไฟท้ายเขาเก๋เขาเท่มากเลยนะครับเขาออกแบบมาเหมือนกับเป็นรูปของตึกนะครับเป็นตึกหลายๆชั้น นะครับ ไฟท้ายดูเป็นเสน่ห์นะครับเป็นเอกลักษณ์สำหรับ HYUNDAI STARIA รุ่นนี้ นะครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี มงคลคาร์เซ็นเตอร์ที่รักทุกท่านนะครับวันนี้ผมมีรถครอบครัวคันใหญ่ขวัญใจนักเดินทางสุดยอดของความประหยัด ประหยัดน้ำมันประหยัดทั้งคนขับที่เดินทางไปเป็นครอบครัวใหญ่ได้ถึง สิบเอ็ด ที่นั่งครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาไปดูรถ HYUNDAI STARIA บอกแล้วว่ารถยนต์ที่ออกแบบได้สวยงามล้ำยุคทันสมัยมากๆรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมครับเปิดตัวมา เดือนกรกฎาคมนะครับประมาณกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ สองปีผ่านไปนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ HYUNDAI STARIA รุ่นนี้ได้รับความนิยมและราคาดีไม่มีตกครับ ตั้งแต่วันเริ่มต้นเปิดตัวมาเปิดตัวมาสองรุ่นนะครับคือรุ่น S และรุ่น เอส อี แอล เครื่องยนต์ สองพัน สองร้อย ซีซี นะครับเกียร์อัตโนมัติเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้า แปด สปีดบอกแล้วว่าสมรรถนะขับผมได้ทดสอบขับแล้วเดินทางไกลจากกรุงเทพนะครับเดินทางไปโคราชเดินทางไปหลายจังหวัดและเดินทางมาจังหวัดอุบลราชธานีระยะทางเจ็ดร้อยกว่ากิโลเมตรครับเติมน้ำมันหนึ่งถังนะครับเหลือ ขับได้ในเมืองอุบลได้อีกไกลเลยนะฮะเพราะฉะนั้นบ่งบอกถึงว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับความประหยัดจริงๆนะฮะผมพาดูนะครับว่ารูปลักษณ์ภายนอกเหมือนอย่าง ที่เราเห็นนะครับ รูปทรงก็อาจจะดูล้ำยุคนิดนึงนะฮะ ไฟหน้าอยู่ด้านล่างนะครับด้านบนจะเป็นไฟที่คาดยาวเลยเป็น daytime running light นะฮะมีกล้องหน้า กล้องข้างกล้องหลังกล้องสามร้อยหกสิบองศาคันนี้ให้มาครบเลยเดี๋ยวพาดูเครื่องยนต์ก่อนแล้วก็ดูห้องเครื่องก่อนด้านหน้าน้องเอ๋เปิดฝากระโปรงกันหน่อยครับว่าภายในห้องเครื่องยนต์ห้องโดยสารเป็นอย่างไรนะครับ ผมพาท่านผู้ชมดูห้องเครื่องนะครับ จะเห็นเลยว่า ห้องเครื่องนะฮะ ใหม่มาก เครื่องยนต์บล็อกนี้นะฮะ ดีเซล สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี หรือ สองพันสองร้อย ซีซี นั่นเอง นะครับ เทอร์โบนะฮะเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าที่ สามพันแปดร้อย รอบต่อนาที ที่ชอบคือแรงบิดครับท่านผู้ชมครับแรงบิดถึง สี่ร้อยสามสิบเอ็ด นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันห้าร้อยสอง ถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะฮะเกียร์แปด speed ก็เลยขับ smooth ขับนิ่มนะฮะจะเห็นได้ว่าฝากระโปรงหน้าไม่เคยขยับไม่เคยทำสีเลยนะฮะการที่ไม่เคยขยับไม่เคยทำสีอย่างเงี้ยบ่งบอกว่าอย่าว่าแต่ชนเลยครับท่านผู้ชมครับ แค่เคลมโดนสะเก็ดหินซึ่งส่วนใหญ่รถทุกคันออกมามีประกันชั้นหนึ่งสะเก็ดหินที่จะโดนฝากระโปรงหน้าโดนกระจกเป็นเรื่องธรรมดามากๆคันนี้ยังไม่เคยทำเลยแสดงว่าคันนี้ต้องวิ่งน้อยและเจ้าของรักษาดีครับเพิ่มเติมนะฮะกระป๋องน้ำมันน้ำมันเบรกครับท่านผู้ชมครับน้ำมันเบรกเนี่ยสีเหลืองนะครับถ้าผมจำไม่ผิดไม่ดอทสี่ก็ดอทห้านะสีเหลืองอย่างเงี้ยมันจะใสถ้าใช้นานๆมันกระป๋องมันจะขุ่นเพราะมันทนความร้อนมันโดนความร้อนเยอะหรือน้ำมันเปลี่ยนถ่ายหลายครั้งนะครับไอ้นี่ยังใหม่อยู่เลยรวมไปถึงตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้คือกระป๋อง น้ำมัน หล่อเย็นนะฮะน้ำยาหล่อเย็นของหม้อน้ำนะครับจะเป็นน้ำหรือเป็นสารหล่อเย็นก็ได้สีชมพู นะครับยังใสปิ๊งอยู่เลย แสดงว่ารถคันนี้นะครับผ่านการใช้งานมาน้อยนะครับนี่คือห้องเครื่องนะครับท่านผู้ชมครับรวมไปถึงอีกจุดหนึ่งนะที่อยากจะเป็นเทคนิคสำหรับดูรถว่าวิ่งน้อยไหมแผ่นกันความร้อนครับท่านผู้ชมครับแผ่นกันความร้อนนี่ถ้าลุยแดดลุยฝนมาลุยน้ำลุยมันจะเปื้อนครับท่านผู้ชมครับแล้วมันไม่สามารถที่จะถอดมาล้างทำความสะอาดได้นี่ยังใหม่อยู่เลยครับนี่คือความใหม่ในห้องโดยสารห้องเครื่องยนต์ว่ารถคันนี้ใหม่แน่ไม่มีการชนมาด้านหน้าอย่างแน่นอนต่อไปมาดูภายในครับท่านผู้ชมครับรุ่นนี้ผมเรียนแล้วว่ามีสองรุ่นที่เปิดตัวมาใน กลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดูง่ายๆครับคือดูที่ล้อนะครับรุ่นนี้คือเป็นรุ่นท็อปในตอนนั้นคือ เอส อี แอล นะครับนี่คือรุ่นท็อปแล้วนะครับดูที่ล้อแม็กนะครับท่านผู้ชมครับรุ่น เอส อี แอล ล้อแม็กมาที่ล้อแม็กขอบ สิบเก้านะครับยาง สองสามห้าทับห้าห้า ขอบ ขอบสิบแปดครับขออภัยครับท่านผู้ชมครับขอบสิบแปดตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ ขอบสิบแปดเป็นยาง คัมโฮ บ่งบอกได้ว่า เป็นรถของเกาหลีนะฮะยางคัมโฮคัมโฮ อ่า อ่าอะไรกันฮันคุกอย่างเงี้ยนะครับเป็นรถที่ประกอบที่เกาหลีใต้ นะครับบ่งบอกว่ารถคันนี้เป็นรถจากแดนโสมนะฮะนี่ไงฮะ made in Korea นะฮะ ยางก็ยังยางผลิตที่เกาหลีเลยนะครับ กระจกนะเช่นกันฮะดูที่กระจกก็ได้ถ้าประเทศไทยก็จะเป็น สี่เหลี่ยมนะฮะมาตรฐานอุตสาหกรรมนะฮะตัวสี่เหลี่ยมถ้าเป็นญี่ปุ่นก็ เจ ไอ เอส นะมาตรฐานอุตสาหกรรมของญี่ปุ่นแต่คันนี้เป็นมาตรฐานอุตสาหกรรมของเกาหลีนะฮะเพราะในคันนี้ รถประกอบจากเกาหลีนะครับ มาดูที่ภายในครับท่านผู้ชมครับเบาะคนขับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับเบื้องต้นเราเห็นแล้วว่าคันนี้นะฮะเป็นตัวท็อปสุดในตอนนั้นนะฮะ รุ่นใหม่ล่าสุดจะมีรุ่นพรีเมียมด้วยแต่ตัวนี้เป็นรุ่น S และ เอส อี แอล ตัวนี้เป็นตัวท็อปในตอนนั้นเบาะไฟฟ้าภายในมีสองอันนะฮะมีสองสีคือสีสีเบจที่เป็นเราเห็นอยู่นะครับแล้วก็สีดำเบจ นะครับสีเบจและสีดำเบจด้านหน้าจะเห็นว่ามีจออยู่ตรงกลางนะครับสิ่งที่ผมชอบมากนะครับสำหรับคันนี้อ่ะน้องปื้มอยู่ข้างหลังดีกว่าจะได้เห็นชัดจะได้อธิบายให้ท่านผู้ชมได้ได้ทราบโดยเด็กขึ้นมาข้างบนเลยครับ
Okay.
นะจะได้เห็นว่าเวลาการใช้งานจริงสิ่งที่ผมชอบสำหรับคันนี้ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงนะฮะเสียงเครื่องก็เงียบมากๆนะครับเป็นเครื่องดีเซลนะแต่เงียบเหมือนเหมือนเบนซินเลยนะครับ เพราะนั้นเองเทคโนโลยีทุกวันนี้ของ รถเกาหลีนี่บอกเลยว่าทำมาดีมากนะครับพัดลมอยู่ตรงนี้นะฮะปรับอุณหภูมิ ที่ผมชอบมากเลยคือ blind spot เวลาเราเลี้ยวซ้ายครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมฮะจะมีกล้องมาด้านซ้ายด้านซ้ายรถเวลาเราเลี้ยวขวาครับ ก็จะ มองเห็นกล้องด้านขวา อย่างนี้ดียังไงครับปกติเองถ้าเราเห็นรถญี่ปุ่นทั่วไปส่วนใหญ่จะเป็น มีรูปรถอยู่ที่กระจกมองข้างเราต้องหันมาด้านข้างนะครับหันไปข้างซ้ายและข้างขวาเราถึงจะเห็นว่า มีรถหรือเปล่านะครับ แต่ HYUNDAI STARIA รุ่นนี้เหนือชั้นมากครับทำอยู่ที่จอหน้าปัดคอนโซลกลางเลยครับเวลาเราเปิดปุ๊บจะเห็นด้านหน้ารถเลยทำให้เราไม่ต้องลดสายตาในการที่มองถนนไม่ต้องหันซ้ายไม่ต้องหันขวาทำให้เราปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนี่คือข้อดีของแกรนด์ Staria ให้น้องเอ๋ไปยืนอยู่ข้างหลังเนี่ยเห็นน้องเอ๋แล้วยืนอยู่ข้างหลังนะฮะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนี่คือ จุดดีจุดเด่นที่ฮุนไดให้มานะครับนอกนั้นแล้วนะครับยังจะมีพวก multifunction ต่างๆในพวงมาลัยโหมดต่างๆในการใช้งานนะระบบเกียร์นะครับท่านผู้ชมครับกดปุ่มมาครับท่านผู้ชมเหมือนรถไฟฟ้าเลยครับ นะไม่มีคันโยกนะครับเป็นเกียร์ ที่ กดปุ่มเอา นะครับนอกนั้นเองเบาะด้านหน้าสามนะตรงนี้ผมพับลงมานะจริงๆตรงนี้สามารถนั่งได้แล้วก็ยกขึ้นได้นะครับแต่เพื่อความสะดวกสบายในการวางของวางอะไรเขาก็เลยทำหลุมวางของให้ เห็นไหม อ่าน้องเฟื่องมีวางของได้นะครับมีวางแก้วน้ำได้สองอันมีวางโทรศัพท์วางอุปกรณ์ต่างๆวางกระเป๋าได้รวมไปถึงด้านข้างก็สามารถวางของได้อีกผมชอบรถที่เป็นแนวนี้นะครับคือรถสไตล์ครอบครัวรถ เอ็ม พี วี อย่างนี้คือนั่งสูงนั่งสบายเรานั่งหย่อนขามานั่งอยู่โซฟานะครับสังเกตว่าเวลานั่งอย่างนี้เวลานั่งไกลๆมันก็ไม่เหนื่อยนะครับเบาะไฟฟ้าสามารถปรับสูงต่ำได้สำหรับคนนะฮะ ปรับคนที่ตัว ไม่สูงมากก็สามารถปรับให้สูงนะให้เรามองทัศนวิสัยในการขับขี่แล้วก็โปรงหน้าลงให้หน่อยจะได้เห็นว่าด้านหน้าเองเนี่ยทัศนวิสัยในการขับขี่ดีมากนะครับและที่สำคัญนะครับรุ่นนี้ราคาไม่ตกนะครับท่านผู้ชมรถใหม่เปิดตัวตอนนั้นรุ่น เอส ซี แอล นะครับอยู่ประมาณ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับล้านเก้าเก้ารุ่นถูกเขารุ่น E อ่าขออภัยครับรุ่น S นะฮะอยู่ล้านเจ็ดเก้าต่างกันอยู่ สองแสน นะครับรุ่นนี้ราคาดีนะครับปกติขายอยู่ล้านเจ็ดเก้านะครับแต่วันนี้ราคาพิเศษเหลืออยู่ล้านหกเก้าประหยัดรถใหม่ไป สามแสน กับรถวิ่งแค่มา สองหมื่น เก้าร้อยเก้าสิบ กิโลเท่านั้น รถมือเดียวครับท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นเองฮุนไดรุ่นนี้บอกเลยให้มาครบนะนี่คือภายในแล้วก็เพิ่มเติมอีกจุดหนึ่งนะครับ คือประตูไฟฟ้าครับน้องปื้มครับอ่ะเดี๋ยวจะเปิดฝั่งนั้นให้ดูประตูไฟฟ้า อ่า ตัวนี้ออกแบบมาคล้ายๆกับอันผาดน้องปื้มดูข้างบนกันนิดนึงนะถ้าฮุนไดถ้าเป็น เอช วัน แต่ก่อนนะปุ่มกดประตูจะอยู่ด้านข้างใต้คอนโซลนะครับใต้พวงมาลัยแต่รุ่นใหม่นี้เป็นนะเป็นประตูอยู่ข้างบน และประตูเปิดได้นิ่มครับ เหมือนอันผาดเวลไฟพูดง่ายว่าไม่ได้แตกต่างเลยนะครับ ข้างหน้าเป็นเบาะสองที่นั่ง นะครับ ข้างหน้าสองที่นั่งอ่ะอ่ะสามกับตรงกลางนะครับ แต่เป็นเบาะเล็กๆสำหรับนั่งได้ และตรงแถวที่สองเป็นเบาะสามที่นั่ง นะฮะเห็นไหมฮะสามที่นั่ง และด้านหลังอีกเป็นสองที่นั่งนะครับ เพราะฉะนั้น วี ไอ พี เดี๋ยวขออนุญาตพับเบาะให้ลงให้ดู วี ไอ พี จะเป็นอยู่เบาะสองที่นั่งอยู่ตรงกลางนี้นะครับ และก็หลังสุดอีกเป็นสามที่นั่ง เพราะฉะนั้นก็เป็นสาม สอง สาม สาม นะครับ สาม สาม สอง สามนะครับ รวมเป็นสิบเอ็ดที่นั่ง นี่คือรถตู้ วี ไอ พี สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับ ครอบครัวใหญ่ไปได้สบายเลยสำหรับสี่แถวนะครับ สาม สาม สอง สาม นะฮะ หุ้มด้วยเบาะหนังแท้นะครับ เบาะคนขับปรับไฟฟ้า สิบสอง ทิศทางนะครับ นะเพราะฉะนั้นเองให้มาครบนะครับมาตรวัดดิจิตอล สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับ มาตรที่มี กล้องซ้ายขวานะครับ แล้วก็จอสัมผัสทัชสกรีนขนาด แปด นิ้วอยู่ตรงกลาง เมื่อเมื่อสักครู่พาดูนะฮะ แล้วก็ Apple CarPlay Android Auto นี่ให้มาครบเลยนะครับ ระบบชาร์จไฟแบบไร้สายพวงมาลัยหุ้มหนังแท้นะครับนี่คืออุปกรณ์ของเขา นะครับสำหรับภายในการตกแต่งนะครับ นอกนั้นยังมีระบบควบคุมความเร็ว แบบรักษาระยะนะครับห่างรักษาระยะห่างพูดง่าย Cruise Control Adaptive Cruise Control นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยสามารถวิ่งตามคันหน้าโดยพูดง่ายว่าใช้ Cruise Control ในการทำงานได้นะครับเขาเรียกระบบ เอส ซี ซี นะฮะ Smart Cruise Control นะครับ ระบบช่วยเตือนเบรกอัตโนมัติ Forward นะฮะ Assist นะครับป้องกัน รวมถึงระบบต่างๆ ให้เยอะมาหมดเลยนะครับ จนผมอ่านไม่ครบเลยแหละว่ามีอะไรบ้าง รวมไปถึงระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะฮะ Lane Following Assist หรือ A แอล เอฟ เอ นะครับ นะกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา นี่คือออปชันที่ Staria ให้มานะครับ ชอบที่ เป็นรถที่นั่งในหลายที่นั่ง สิบเอ็ด ที่นั่ง นะจะมีน้อยมากนะครับที่รถคันใหญ่อย่างเงี้ย แล้วก็ ไปได้ทั้งครอบครัว แล้วก็ที่สำคัญคือประหยัดน้ำมันนั่นเองมาพาพาเดินดู ประตูตัวนี้กระจกตัวนี้สามารถเลื่อนได้ซ้ายขวานะครับ อีกจุดหนึ่งนะชอบมากคือไฟท้ายนะครับนะครับ ไฟท้ายเขาเก๋เขาเท่มากเลยนะครับเขาออกแบบมาเหมือนกับเป็นรูปของตึกนะครับ เป็นตึกหลายๆชั้น นะครับ ไฟท้ายดู เป็นเสน่ห์นะครับ เป็นเอกลักษณ์สำหรับ HYUNDAI Staria รุ่นนี้ นะครับ เห็นไหมสวยไหมครับไฟเบรกนะครับ เขาเรียกไฟท้ายแบบ Parametric Pixel นะครับมันเป็นช่องเป็นช่องเป็นพิกเซลเหมือนออกแบบมาจากตึกสูงนั่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวพานี่กล้องด้านหลังนะมีให้เห็นกล้องด้านหลัง อ่าฝาท้ายเห็นไหมครับ เห็นฝาท้ายใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับอำนวยความสะดวกสบาย ด้านหลังเป็นไฟฟ้านะครับ เราสามารถเลื่อนเดินหน้าถอยหลังเวลามีกระเป๋าปุ๊บเราก็สามารถเลื่อนได้นะครับ เห็นนะฮะนี่คือ ออปชั่น ที่ทุกวันนี้ Hyundai นะครับให้มาเต็มมากรุ่นนี้ถึงได้เป็นรุ่นที่ยอดนิยมสำหรับ รถครอบครัวในยุคใหม่ที่ไปได้ตั้ง สิบเอ็ด คนเดี๋ยวประตูไฟฟ้าขออนุญาตปิดประตูไฟฟ้า อ่า เห็นนะฮะ ประตูหลังไฟฟ้าสะดวกสบายมากคันนี้ใหม่มากเพราะวิ่งแค่ สองหมื่นเก้าพัน กิโลไงอ่าประตู ข้างก็ไฟฟ้านั่นคือความสะดวกสบายที่ให้มา ดึงก็ได้กดปุ่มก็ได้ครับท่านผู้ชมครับ เห็นนะฮะ ล้อยางนี่ยังใหม่เลยยางคำโฮนะครับจากโรงงานนะครับ เครื่องยนต์เสียงเงียบนะครับ ประหยัดมากนะข้อดีของเขาคือที่ผมชอบที่สุดก็คือความประหยัดของเขานั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมนะครับถ้าสนใจรถครอบครัวคันใหญ่ไปได้เยอะไปทีหนึ่งสิบเอ็ดท่านนะครับแนะนำเลยว่า HYUNDAI STARIA รุ่นนี้ ประหยัดคุ้มค่านะครับราคารถใหม่ล้านหนึ่งเก้า ตอนนี้มีรุ่นท็อปกว่านี้อีกนะเป็นพรีเมียมพรีเมียมคือราคาซันรูฟนั่นเองนะครับแล้วก็ปรับเบาะให้สามารถอำนวยความสะดวกได้มากยิ่งขึ้นราคา สองล้าน สองล้านนิดๆนะถ้าจำไม่ผิดอยู่สองล้านสองแสนเก้านะครับสองล้านสองกว่าแต่คันนี้นะครับท่านผู้ชมตอนนั้นเปิดตัว กลางเดือน กลางปี สองพันหนึ่ง ซึ่งคันนี้จด อขออนุญาตนะขอดูทะเบียนรถนิดนึงนะฮะคันนี้จดทะเบียน คันนี้จดทะเบียนวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันหกสิบห้า เป็นรถปีกว่าๆไม่ถึงสองปีครับท่านผู้ชมครับปีละหมื่นกิโลก็ถือว่าใช้น้อยมากๆเลยนะฮะ คันนี้นะครับรถใหม่ตอนนั้นล้านเก้าเก้าวันนี้ราคาพิเศษนะครับปกติตั้งอยู่ที่ล้านเจ็ดเก้า วันนี้ลดพิเศษไป หนึ่งแสน บาทเหลือหนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นได้รถมือสองวิ่ง สองหมื่น กิโลไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวรับประกันความพอใจส่งให้ท่านถึงบ้านทั่วประเทศไทยอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับในประเทศไทยเราส่งรถคันนี้ให้ดูถึงบ้านให้ช่างตรวจดูก่อนให้ศูนย์ตรวจดูก่อนเพราะรถคันนี้มีรับประกันสามปี หนึ่งแสนกิโลอยู่แล้วนะครับเอาไปให้ตรวจดูกับประวัติดีไหมเพราะยังไงรถอยู่ในระยะวารันตีนี่เขาต้องเข้าศูนย์เช็คอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเรามั่นใจว่ารถเราสภาพดีแน่นอนไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนไม่มี จมน้ำพลิกคว่ำใดๆทั้งสิ้นนะฮะซื้อไปเนี่ยเหมือนซื้อรถใหม่นะเพราะราคาแหมตั้งล้านเจ็ดแสนบาทมันก็ต้องพอกับรถใหม่นั่นแหละครับเพียงแต่เป็นรถที่เขาใช้มาแล้วในบางส่วนแค่นั้นเองนะครับ หรือถ้าท่านใดนะฮะสนใจอยากทำไฟแนนซ์ซื้อเป็นเงินผ่อนเรามีไฟแนนซ์บริการให้ท่านถึงบ้านทั่วประเทศไทยนะครับอยู่จังหวัดไหนเราก็ไปถึงส่งรถให้ดูถึงบ้านส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นสัญญาถึงบ้านนะครับอนุมัติง่ายอนุมัติไวมีรถคันเก่าอยากจะเปลี่ยนกับเราก็ได้เช่นกันนะครับสามารถโทรมาคุยกับผมนะฮะส่งรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด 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 หก หก เก้า เก้า ครับเบอร์ส่วนตัวผมโทรมาได้ตลอดเวลาหรือ add ไลน์จากเบอร์นี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าสนใจรถยนต์นะครับเรามีรถเข้าใหม่รถคันไหนที่น่าสนใจเหมาะกับครอบครัวเหมาะกับรถส่วนตัวเหมาะกับสายลุยอย่าง เอส ยู วี ที่เรามีเยอะอยู่แล้วนะครับโทรมาคุยได้นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกดแชร์นะครับกดไลค์ให้ด้วยนะครับมีรถคันใหม่เราจะส่งให้ท่านดูถึงบ้านก่อนใครวันนี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรถครอบครัวคันใหญ่นะครับไปได้ทุกคนในบ้านนะครับและที่สำคัญคือสุดประหยัดสำหรับ Hyundai Grand Staria หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นขอบพระคุณที่ติดตามวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ